เวียดเจ็ทแอร์ครับเป็นสายการบินเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม จะเริ่มให้บริการเส้นทางใหม่ระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์โฮจิมินห์ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ที่จะเริ่มให้บริการวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยเป็นการบินตรงจากนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวไปยังโฮจิมินห์เวียดนาม โดยจะมีเที่ยวบินให้บริการทุกวันจันทร์ วันพุธ และก็วันศุกร์โดยจะออกจากสนามบินสากลวัดไตเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และจะถึงสนามบินสากลนานาชาตินครโฮจิมินห์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยใช้เวลาบินเพียง สอง ชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์